ต่อแอมนะครับผมส่งคุณชีพชนกรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับผมฟังเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับผมมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ที่รอคอยนะครับรอบนี้จะเป็นของคุณ ชีพชนกนะครับอยู่ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับผมอเมริกานะครับผม หน้าเต้าเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับผมทั้งทั้งเต้านะครับเป็นไม้มะฮอกกานีคอเมเปิลนะครับหัวหน้าไม้โมกนะครับผมสิบห้าเฟสจัมโบ้นะครับมีเหล็กดามคอทัดหลอดในนี้นะครับผมนี่นะครับหน้ากว้างสิบนิ้วหนาประมาณสามนิ้วนะครับแล้วก็พิเศษนะครับของคุณชีพชนกปกติถ้ารุ่นนี้ปกติทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม แต่พิเศษขึ้นมาอีกก็คือถ้าสั่งเพิ่มก็คือจะได้เขาเรียก binding นะครับผมขอบตรงนี้นะครับผมก็คือตัดขอบนะครับกันกระแทกนะครับผมนี่นะครับ binding ชุดนี้นะครับผมก็จะเป็น แปดพันเก้าร้อย นะครับ นี่นะครับผม แปดพันเก้าร้อย เพราะว่า อี คิว ก็จะเป็นพิเศษไปอีกครับพิเศษไปอีกเดี๋ยวราคาจะอยู่หมื่นต้นๆนะครับผมของคุณชีพชนกนะครับเพราะว่าใช้ อี คิว Fishman ตัวนี้นะครับผม Fishman ตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผมให้ฟังเสียงก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมไมค์มหการนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น fingerboard ตรงนี้นะครับผม อาจจะเป็นไม้สาทรนะครับไม้สาทรนะครับผมส่วนยองหลังนะครับผมกับ saddle ตัวรองสายนี่นะครับประมูลแบบกีตาร์นะครับ saddle ตัวนี้ก็จะเป็นไม้พยุงนะครับผม sound hole เป็นรูปนกนางแอ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาเล่าเรื่อง อี คิว นะครับผมของแถมนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีสายสะพาย Fender หนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็ pick กับที่เก็บ pick ไปอีกสี่ตัวนะครับของ Gibson นะครับผม Gibson แล้วก็ถ่านเก้าโวลต์นะครับแต่ของคุณชีพชนกก็จะไม่ให้ไปนะครับเพราะว่าจะส่งขึ้นเครื่องไปอเมริกาเมื่อครั้งตีกลับครับเคยตีกลับมาแล้วนะครับผมรอตั้งโดนพินกลับมาหาผมนะครับอ่ะทีนี้มาเล่าถึง อี คิว ตัวนี้นะครับเล่าให้ฟังไปเลยนะครับ Fishman ตัวนี้พิเศษยังไงวันนี้ครับมี tuner ในตัวนะครับนี่ครับ tuner นะครับผม เนี่ยนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ใส่ถ่านที่เดียวกันเลยนะครับผมใส่ถ่านตรงนี้นะครับแกะขึ้นมานะครับให้ดูตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับเอาถ่านออกดูดีๆนะครับผม ในนี้จะมีบอกเขียนบอกว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับใส่ให้ถึงนะครับผม นี่นะครับบวกลบใส่เข้าไปนะครับก็กดลงไป แล้วพิเศษตรงนี้พิเศษอย่างวันนี้ครับมีไม้พร้อมนะครับมีไม้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผม อ่ะ มีอะไรบ้างมี tuner กดตรงนี้จะตั้ง tuner นะครับแล้วก็ปิดนะครับผมคือถ้าไปกดตั้ง tuner ไว้เวลาต่อ amp เสียงจะบ่ดังนะครับบ่ดังก็จะมี เบสคือเสียงทุ้มครับแล้วก็ middle เสียงกลางนะครับผมแล้วก็ treble เสียงใสนะครับผมแล้วก็มี phase นะครับ P H A W S E อะไรนะครับผมอันนี้คือกับ phase นะครับกรณีมันหอนนะครับผม หรือว่าเสียงมันที่ดังออกหน้าเต้านะครับที่มวนแล้วก็ลองปรับมือนะครับผมแล้วก็ ไมค์เบนนะครับไมค์เบนนี่ก็คือ volume ของไมค์นะครับไมค์ตัวเมื่อกี้นะครับเอาไว้ทำแบบให้มีเสียงนะครับเคาะจังหวะได้เลยนะครับผมป๊อกป๊อกเดี๋ยวจะลองให้ฟังนะครับแล้วก็ notch นะครับ notch N O T C H ตัวนี้ก็คือปรับย่านความถี่นะครับหมุนหาย่านความถี่แต่ถ้าว่าหอนเลยทุกอย่างปิดหมดเลยนะครับผมไมค์นี่ก็ต้องปิดนะครับบางทีมันติหอนนะครับเพราะไปต่อแอมใหญ่นะครับผมปิดหมด notch กับไมค์ปิดไว้เลยนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับไม่หอน แล้วก็ไม่ต้องการใช้ไมค์เดี๋ยวผมลองแอมให้ฟังเลยนะครับผม นี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์ก่อนนะครับผมเพราะว่าใส่ไมค์ตัวนี้เสียงมันจะออกแหลมครับเสียงจะออกแหลมเสียงที่ธรรมชาตินะครับผมผมจะใส่ไมค์ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันรอบทิศทางครับเสียงมันมวลครับผมนี่เสียงแบบนี้จะออกมาธรรมชาติเหมือนเสียงจากมือถือเลยนะครับผมจะตัดภาพก่อนครับ โอเคครับผมตอนนี้ใส่ไมค์ตัวใหญ่แล้วนะครับใส่ไมค์นี่นะครับผมเพราะว่าไมค์ลำโพงเอ้ไมค์มือถือผมมันจะออกแหลมนะครับกับไมค์ตัวนี้จะออกแหลมนะครับ เปลี่ยนไมค์ ครับผม ต้องดูโซ่นะครับผม เดี๋ยวจับคอร์ดมึงได้ครับผม มาที่นี้ผมจะลองไมค์เบนให้ดูนะครับผมไมค์เบนเดี๋ยวผมจะเพิ่มไมค์แล้วนะครับเร่งไมค์แล้วนะครับผม สังเกตนะครับเสียงเต่ามาแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับ เสียงก็จะออกแบบนี้อีกครับเหมือนไมค์จ่อนะครับผม แล้วก็ปิดครับแล้วแต่จังหวะนะครับผม เสียงว่าผมก็จะออกเบาจังเลยนะครับผมเพราะว่าใส่ไม้ตัวนี้นะครับ เอาโอเคตัดภาพไว้ครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังเลยนะครับลายสีโคตรบูรณ์เต็มๆนะครับผมตัดภาพ โอเคครับผมเปลี่ยนมาใช้ไมค์ตัวนี้นะครับที่ได้บอกกันชัดๆนะครับผม คุณชีพชนกนะครับก็จะส่งอีกเดี๋ยวรอรอรอคุยกันเคลียร์กันเรื่องโอนเงินก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นจะโอนยากจังน้อยนะครับผมส่งไปอเมริกาค่าส่งก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับที่เคยส่งไปให้คุณฮาวี่นะครับผมแต่อันนี้ก็น่าจะพอๆกันนะครับน้ำหนักก็เท่าๆกันนะครับสามโลนิดๆนะครับผมรวมกองนะครับ โอเคนะครับก็จบไปนะครับผมสำหรับรีวิวพิณรุ่นนี้นะครับผมราคาจะเริ่มจาก เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผมถ้าเอาสเปคจัดเต็มแบบนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย นะครับผมมี อี คิว ทุกรุ่นนะครับผมมี tuner ในตัวนะครับผม ถ้าจัดเต็มแบบนี้ก็หลักหมื่นต้นๆนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับก็จะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้สวยนะครับผมเนี่ยมาใหม่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมให้เมืองจังหน่อยนะครับให้เมืองจังหน่อย ห้าพันเก้าร้อย บาทครับผม นี่นะครับ ไม้มะฮอกกานี อี คิว ก็จะเป็นแบบ tuner นะครับผมยังไม่รีวิวนะครับยังมีอยู่ในสต็อก เจ็ดแปด ตัวนะครับผมสั่งจองมาได้เลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนี่ยังไม่ได้ขัดเงายังไม่ทันอย่างนะครับก็เลยว่าอยากลองเสียงให้ฟังกันไหนเนี่ยครับ สายก็ทัดตั้งดีนะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณที่ สั่งจองพิณกันมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ